แม่สาวได้นี่กำลังออกกำลัง
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่กับผมคือเก่าครับนายต้นกล้ามีโอกาสมาเห็นขออนุญาตใส่คำว่าม่วงงามครับพี่น้องครับ
อันนี้ท้องใกล้สิออกแล้ว
ถ้าใส่คำว่าม่วงงามเนี่ยคอกนี้ผมก็
ใกล้สิออกมันก็บ่
บ่อยากอายปากครับ
ท้องบ่ใหญ่
ตามพี่น้องสังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับ วัวจำนวน2 4 2 4 6 8 8ตัวครับพี่น้องครับ8ตัวแต่ว่าผมท่านได้บอกว่าจากชีวิตครับพี่น้องครับ8ตัว8ตัวจะ
เล่ แปด
ถ้าทายบักเล่นั่นแน่
12ชีวิตครับพี่น้องครับเป็นหยังจังหวะ12ชีวิตครับ เพราะว่าท้อง4โตครับพี่น้องครับ ก็ทั้งหมดท้อง4โตครับ
โอ้คนเรียนไข่หมูจังซี่
ผมท่านได้บอกราคานะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งความงามครับ
ติดน้ำมันเนี่ยก็
ไล่ทีละโตครับ เริ่มจากหนุ่มซาโลเล่นี่ครับ
เลี้ยงกระต้าเขาบ้าน
ตาตัวนี้อายุจักปีครับ
7 เดือน
7
ค่าอยู่ดิ
7 เดือนว่า
เออนี่หัว 7 เดือน
พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า7 เดือนครับ
มาก็ยองก็ปล่อยๆอย่างเงี้ย
ซาโลเล่ผสมบามันมาบ่ครับนี่ ฮือซาโลเล่เลือดซาโลเล่อย่างเดียวครับ ผสมบามันมาบ่นี่ครับ
เออผสมกับแม่มันนี่เลย
อ๋อครับครับเป็นซาโลเล่ผสมบามันครับส่วนสูงสัก140ถึง45ครับพี่น้องครับเป็นวัว ซาโลเล่เพศผู้ครับพี่น้องครับน้ำหนักสัก บ่หลุด350โลครับพี่น้องครับ สังเกตเบิ่งครับวัวหนุ่มซาโลเล่ครับวัว 7 เดือนครับ
โอ้ยบอกให้หน่อยทหารมันว่าแม่จะขายเท่าไหร่ผมจะเอา
ดากเต็มเปี้ยครับพี่น้องครับ
ผมจะไปทำพ่อพันธุ์มันมาย่ำใดมันสอนแต่ง่วง
เป็นวัวอายุ7เดือนครับพี่น้องครับคอกนี้ต้องการขายยกคอกครับพี่น้องครับ
ไอ้หน่อยทหาร เสียดายบักดำๆที่มันขาหักปีมันใหญ่กว่าตัวนี้
เริ่มเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งดีๆครับพี่น้องครับเป็นวัวซาโลเล่เพศผู้ครับ
ดำกูบ่ขาหักมัน
ผสมบรามันครับ
นี่แม่ ผู้มองรถท่านเลยนี่ล่ะนี่
เป็น
มันถึงข้อมเขา
ผู้ลางคนก็เอิ้น
ถึงข้อมเขามันล่มขานี่มันท่านกันมันน่ะเซ่
เลมันบ่ ผมก็เอิ้นบ่ถูกครับพี่น้องครับ
ขานี่ข้างอยู่หนีเขาอยู่ด่าเขามันก็ล่มตั้งสี่ไง
สวยงามครับ ตัวถัดมาครับพี่น้องครับเป็นวัวหนุ่มคือกันเอ้า
มันยืนขามัน
วัวตัวนี้อายุจักปีครับตา ตัวผู้นี่ไหมครับ
ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือนโอ้โห1 ปี 1 เดือนครับพี่น้องครับเป็นวัว ผสมพอเลือดร้อยบ่ครับ
ผสมพอเรียบร้อยแล้วของมันของปั๊ม
มีใบบ่ครับยัง
นี่ไปมัน
ตัวนี้พอเลือดร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าพ่อเขาซื้อว่าหยังนะครับ เป็นวัวอายุ1 ปี 1 เดือนครับพี่น้องครับเป็นวัวโบดแดงโบด นะครับลักษณะสวยงามครับพี่น้องครับ1 ปี 1 เดือนนะครับ สังเกตเบิ่งกกหางครับพี่น้องครับกกหางใหญ่กว่าแขนผมครับ ไม่อยากเอาไปไกลเยอะนะครับ
อันนั้นก็ออกวันปีใหม่จังเดือน
หลายตัว
อืมแต่เห็นเรื่องเรียนมันออกไป
นะครับ
เมื่อหน่อย
ดากเต็มอัญญะดีครับพี่น้องครับ
ที่แดงๆออกมือเข่าดาว
โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ
ที่นั่นออกวันบ่พ่อสีขาวๆ
กกข้อครับ
เออนี่มันท้องกระสอบแล้วนี่
ลองสังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วง5 โมงเย็นนะครับ ตัวผู้นี่
ตามจะออกไปที่ตาจะไปหาเยอะเขา
สูงสัก 100
ตามจะออก
มันไปกินมัน
ถึงมันคือ
สูงสัก150ขึ้นครับพี่น้องครับตัวผู้นี่ครับ1 ปี 1 เดือนนะครับ
เดี๋ยวเป็น
นี่150นะครับประมาณ150ขึ้นครับพี่น้องครับตัวผู้นี่นะครับตามมันไปหาใบมาอยู่ เป็นผสมพอเลือดร้อยเลยครับพี่น้องครับ เปิดยกข้อครับ เป็นยกของให้พี่น้องเด้อ ตัวถัดมาครับตัวถัดมา
โลกเที่ยว30มันก็31 32
มาถ่ายคำน้อยหนึ่งนะครับมั่วกับ8ตัวให้รายละเอียด
ว่าซ้ำนี่มันก็บ่พอนี่
สังเกตเบิ่งครับ สวยงามครับ
พอพันมัน
อ๋อนี่พอพันธุ์นะครับ ลูกเจ้า HK 433ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ HK 433นะครับ
ห่วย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 ยาย
สวยงามครับพี่น้องครับจาก
นี่
วิไลฟาร์มครับพี่น้องครับ
วิไลพาม499นี่
อันนี้ใส่ลูกมันครับโอ้ยตาย
ลูกมันก็ยังว่าโตมันนั่นมันขาหักก็ยังว่าลูกมันนั่น
อ๋อ <laughs> ตอนนั้นมันยั่งแนว
ตัวนั้นบ่ยังมันตายแล้วก็ยังว่า
มันถึงโคบเขาขาหัก
ตัวนี้ครับ พอตัวแดงนะครับ HK 433นะครับจากวิไลฟาร์มครับพี่น้องครับ
นี่มีแต่
อ๋อ HK 433หมดเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ
433เมื่อละกูทับ ตัวว่าอีบักเก่าๆนี่มันตายแล้ว ขาหักนั่นละเขาทับ
ครับ ตามแม่นี่มั่วจักปีครับ
โอ้ยนี่ก็อยู่ว่าง7 ปี8 ปีแล้วเด้อ
7 ปี 8 ปีได้ลูกจักโตครับ
ลูกมันนี่อยู่นี่มันก็ได้2 ตัวแล้วเนาะ
อ๋อลูก2ตัวของหางไงบึกครับพี่น้องครับเป็นวัวโบดแดงโบดครับพี่น้องครับ สูงสัก150ได้ครับพี่น้องครับ
เสียพอพัน
น้ำหนักสัก450อัพครับพี่น้องถึง500ครับ แต่ว่า600นะ
พันเลยกูขับ
เป็นวัวแดงโบดครับพี่น้องครับสวยงามมากครับ โอ้โห
ยังมึงเอาคอกได้แล้ว
ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ
มา
ตามแม่ดำนั่นอายุจักปีครับ
มันกำลังได้ลูก
ทีนี้กำลังเลย ลูก2 ตัวตัวที่3ค่าท้องอยู่นี่
อ๋อนี่บ่ครับ
เออ
อ๋อเป็นวัว
นี่ตัวที่2ลูกมันนี่ตัวที่3ค่าท้องนี่แหละ
อ๋อ ตัวที่3 ขาทองนะครับตัวนี้ท้องกับตัวใดครับ ตอนนี้ท้อง
ตัวนี้กูทับเอา433ใส่นี่ทับผสมเทียมเออ
HK 433 อ๋อครับท้องจักเดือนครับกาว่าแล้ว
เดือนสิงหามันสิคลอดมันได้จักเดือนแล้ว
อ๋อเดือนสิงหาคลอดนะครับเอากำหนดตามนั้นก็ได้ครับ
เออ
ตัวนี้ก็ HK บ่ครับ
อีดัง
HK 433บ่นี่
เออนี่ XK43 กันเบิดล่ะ
เจ้าก็บ่ซื้อมันหน่อยอีดัง
อ๋อตัวนี้กำหนดเดือนไหนครับ
นั่นอีขาวๆมันจังค่อย29นั่น
อ๋อ
แค่เก้าๆนั่น
ครับตัวนี้ก็ท้องเฮือนครับพี่น้องครับ
มาพี่จะเบิ่งว่าซื้อมันอีดัง
โอ้โหตัวถัดมาครับพี่น้องครับเป็นมั่วแดงโบเทือนครับ โอ้โหสวยงามครับพี่น้องครับ
เจ้ายืนใกล้ต้องสูง
สูงสัก100คอกนี่160ครับตัวนี้160ครับพี่น้องครับ
อันนี้170
แม่นี่ก็170แม่นี่ก็ท้องครับ HK 433กันครับพี่น้องครับ
เจ้าบ่แยก
กำหนดการจะบ่แน่ชัดเพราะว่าเพิ่นไปผูกมั่วอยู่นะครับมันคำผมมีโอกาสมาถ่ายคำโพดนะครับ
เจ้าบ่แยกบ่
แม่นี่ก็ท้องเฮือนครับแต่ว่าแม่นี่สูงสัก170 ได้ครับ
กำลังได้เดือนหนึงนี่ท้องแม่น
แม่ดำ แม่นี่1 เดือนนะครับ
แม่นั่นก็กำลังได้เดือนหนึงคือกันล่ะนั่น
โอ้ผมบอกบ่ถือเลยครับมันหลายตัวแฮง <laughs> เอาสังเกตเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ แต่ว่ารับประกันผสมเทียมทุกตัวเลยบ่ครับ ลูกมันนี่
ผสมเทียมทุกตัวเลยบ่
เออ
ผสมเทียมทุกตัวนะครับ
เออผมนี่จะผสมเทียมเหรอเนาะ
มีแต่ตัวละพันกว่าพุ่นผสมเทียม
สุดยอดครับ <laughs> ตัวละพันกว่า
โอ้ยทุกตายแล้วย้อนม่วนตัว
ทุกใจเลยอยากจะได้หลายอยู่เลย
<laughs> เอาสวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามครับ วัวอายุ1 ปี 1 เดือนนะครับ
1 ปี 1 เดือน
โอ้ย ผมจะได้
ว่า1 ปี 1 เดือน
อ๋ออันนั้นแม่นบ่ครับนี่อันนี้ลูกมันบ่เอาเบิ่งสังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับให้ลูกงามขนาดใดนะครับ
เออแม่มันนี่ลูกมัน
แดงมีด่างติดด่างมาหน่อยนึงครับ HK 433กันบ่ครับตัวนี้
เออ AK43 อีขาวๆมันจังว่า AK เก่าๆ
HK เก่าๆได้แม่มันครับตัวนี้ครับนี่แม่มันนะครับ
นี่อีนี่แม่มันนี่
นี่อีด่างนี่มันสิคลอดหมดกำหนดคลอด
สูงสัก170กว่าพุ่นครับพี่น้องครับ
170
170กว่าพุ่นครับ
ว่ามันสูงกว่าพอ175
ครับผมทายมาแม่แต่งัวตัวแม่ทั้งหมด
เอาไปนี่ดอน เขาคือว่ากำหนดคลอดวันที่21 เมษายนแม่น
4 ตัวท้องทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ
อีด่างเด้นี่
สวยงามหลายครับพี่น้องครับ
ดำด่างอย่างเงี้ย
พี่น้องสนใจยังไงโทรมาสอบถามในต้นกล้าครับ0644867066ครับ
ดังใส่
0644867066ครับพี่น้องครับ ติดใจบอกพอพันธุ์ตัวนั้นครับงามดีครับ สังเกตเบื้องรายละเอียดดีครับกกหางใหญ่ดีครับ สังเกตเบื้อง กกหางลำบึกครับ ทุกตัวนะครับ รับประกันความงามนะครับ
งามงามมันขอบ
โอ้โห
ตัว
สวยงามครับพี่น้องครับ
มันบ่ ตายมันสิใหญ่กว่าตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นน้องตัวนี้น้องเดือนเดียวมันดอก
สรุปครับพี่น้องครับสรุปแล้ววัวในคอกนี้เป็นวัวแม่ท้อง นะครับ4ตัวนะครับตัวผู้นุ่มหน่อย2ตัวนะครับแล้วก็วัวสาวหน่อย2ตัวครับพี่น้องครับรวมทั้งหมดแล้ว8ตัวครับ อันนี้ได้จักเดือนแล้วครับนี่ แดงหน่อยนี่ครับ
2 เดือน
2 เดือนขาวตัวขาวเดียว
สำคัญมันเกิดพร้อมกัน
2 เดือน
บอกว่าปีใหม่แล้วนะ
สวยงามครับพี่น้องครับ เปิดในราคาครับพี่น้องฟังราคาดีๆครับวันนี้ เปิดในราคา300,000นะครับ45,000 บาทครับพี่น้องครับเปิดในราคา345,000 บาทครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาถามนายต้นกล้าครับ0644867066ครับพี่น้องครับ
เอาบอกอี
ราคานี้สามารถคุยกันได้ครับพี่น้องครับราคานี้คุยกันได้ครับ
ดาใจมัน บ่แม่น
ในราคา 345,000 บาทครับพี่น้องครับ
มันก็สวกไว้แท้
เอา พี่น้องลองสังเกตเบื้องคุ้มหรือบ่คุ้มนะครับ
แม่นี่ท้องมันนมมาไข่เลยล่ะ
แม่นี่ครับถ้าตามท้องตลาดเขาตีในราคา
มันสิออก อีดังด่างอะนะมันเป็นมันสิบ่แม่น
แม่นี่นะครับผมรับประกันเลยนะครับเป็นวัวโบ๊ทนะครับผมรับประกันเลยในตลาดตีในราคา75,000ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วความคุ้มพี่น้อง สามารถตัดสินใจได้เลยครับว่าความคุ้มมันคุ้มขนาดไหนนะครับ เนี่ยเป็นวัวหนุ่มนะครับ อายุ1ปี1เดือนครับ1ปี1เดือนแต่ว่า
ถิ่มเลยนี่ใบเก่าใบใหม่เด่น
เอาสิถิ่มจังไดครับ
รับประกันเลยว่าเพิ่นบ่แยกนะครับยกคอกครับในราคา
เป็นทะเบียนของมันเนาะ
345,000 บาทครับราคานี้คุยกันได้ครับ
จังซี่เขาก็มาลงกอกให้ตัว
เอางามขนาดไหนเอารับชมกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนเดี๋ยวมัน
อยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนายต้นกล้านะ สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามครับเป็นวัว ผสมเลือดร้อยทุกตัวนะครับผสมเลือดร้อยทุกตัวครับ ถ้าไปเฮ็ดเป็น breeder ก็เป็นวัว F1 ทุกตัวนะครับ สังเกตเบิ่งครับ แข้งขาโบดครับพี่น้องครับเป็นวัวโบดแดงโบดนะครับบ่ต้องห่วงว่าลูกออกมาจะเป็นจังไดนะครับถ้าผสมวัวแดงไว้ รับประกันว่าแดงทุกตัวครับพี่น้องครับเป็นวัวเครื่องโบดทุกตัวนะครับ มีเหล่ตัวเดียวนะครับมาแกมเขานะครับอายุ7เดือน เหมาะสำหรับไปขุนครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นเปิดยกคอกนะครับ ในราคา400,000 เอ้ย345,000 บาทครับพี่น้องครับเอารับชมกันเบิ่งครับ แม่นี่ก็สูงสัก170ได้นะครับ สอบถามอยาก หูรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์โทรครับ0644867066ครับ Facebook นายต้นกล้าครับทางแฟนเพจ นายต้นกล้าครับ Facebook ต้นกล้าพงศกร พี่น้องสนใจสามารถพูดคุยราคาได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าพอถึงความคุ้มนะ ก็เกินคุ้มครับแต่ว่าการซื้อการขายต้องมีการต่อรองกันจักหน่อยครับพี่น้องครับ เห็นอกเห็นใจเกษตรกรครับ ราคาจริงครับมันค่ำครับมื้อนี้ก็ เลยบ่ได้ถ่ายหมดซุโตนะครับ สวยงามครับ ติดอกติดใจตัวผู้นี้นะครับ เอา พี่น้องสนใจจังไดโทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อมันค่ำมันมืดนะครับ0644867066ครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้องครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ